เคครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2025 นะครับผม วันนี้นะครับผมมี กาเบรียล บาติสตูต้านะครับ ร่างนี้นะผม ซึ่งผมไปเล่นเกมเดียวเองนะครับ ร่างนี้ผมก็สุ่มได้จากแพ็คเดียวกับไอออโต้นะผมแพ็คมันแจกฟรีอ่ะ นะครับร่างนี้ถนัดเท้าขวานะที่แรกผมว่าจะเล่นคอสติกนะผมแต่ว่าคิดไปคิดมาเล่นบาติสตูต้าก่อนแล้วกันนะผมว่าคลิปมันจะได้ run ไปเรื่อยๆไงโอเคครับ สไตล์เป็น Goal Passer นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น stat ของ บาติสตูต้านะครับ จริงๆถ้าเราเอาไปใส่ไอ้โค้ดอันนี้ผม เดี๋ยวผมขอเป็นโค้ดนะ เป็นพระเอกอันนี้ผมพระเอกล้น นี่104เลยนะ จริงๆมันก็อัพทุกตัวนะครับผม ก็เกมรุกก็96นะครับผม ball control ก็82แล้ว dribbling 82 tight possession 80นะครับผม finishing 93โอ้ที่แรกคิดว่าจะเยอะกว่านี้นะสัก99อะไรเงี้ย heading 88นะผมไม่ค่อยมองดีอะไร speed 91 speed ต้น92แล้วก็อันนี้ครับผมจุดเด่นเลยยิงแรงครับผม kicking power 95นะครับ jumping 84แล้วก็ potential contact 88 balance 82 stamina 83นะครับ อันนี้เขา boost เป็น striker ให้เราแล้วนะ ก็จะมี boost เกมรุกแล้วก็ ball control จบสกอร์แล้วก็ speed ต้นนะครับ อันนี้ผมเพิ่มเป็น เกมรับ tackling speed stamina ผมกูเพิ่มทำไมเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะกันอันนี้เป็น skill ของ กาเบรียล บาติสตูต้านะครับ โอเคผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าบาติสตูต้าร่างนี้จะตึงหรือเปล่านะ อ่ะมานะผม เจอกันในเกมแล้วนะผม กับมาดริด FC นะ แม่จะเป็นยังไงของไอ้หนุ่มบาติโกของเรานะครับผมบาติสตูต้า มาครับ บาติสตูต้าเปิดมาที่โรทามซิอุส มันก็จะเคยเจอกันหรอวะ เอาแล้วครับบาติสตูต้าหลุดมาลูกนี้ครับแล้วหลอดม่วงจังหวะนี้ครับโอ้ 1-0 ครับ แม่2 นาทีแรกครับผมกับกาเบรียลบาติสตูต้าเย็ดเค โอ้ดูครับมัสติอุส อุ้ยเบอร์9ซะด้วย นักล่าสกอร์นะในตำนานนะผม กับชายาบาติกุเอาหูแล้ว แม่งเอ้ย แม่งผมไปกดส่งผิดนะครับ เอาครับยาเมาให้มาแล้วบาติสตูต้ายังอยู่ ผมบอกเลยอย่าให้หลุดอย่าให้แทงหลุดพอไอ้เหี้ยแม่งเก่งกว่าเป้อีก ยัดเข้ ก็คือแทงหลุดนี่แม่งเก่งกว่าเป้อีกนะครับเนี่ย ดีเคนไลท์มาที่คาร์ลอสดีเคนไลท์อีกที เดอะบอย โรดี้ มาที่โมดิช โรดี้ เดี๋ยวตาลายไอ้เหี้ยโอ้โหโดนเลยครับ โดนนะผมโดน ต่อบอลนะผมแม่งตาลายเลยกู เอาใหม่ครับเอาใหม่ เรามีบาติโก บาติสตูต้าอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวอะไรฟอรัน เฮมาชี โลเรนโซ เอาแล้วครับบาติก้าหลุดลูกนี้แล้วจะจ่ายให้คอสเอ้าหลุดอย่างนี้ก็สวยครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วครับเนี่ยนี่ครับผม 2-0 แล้วครับบาติสตูต้าขึ้นนำอีกแล้ว โอ้โห ดีครับเนี่ยตอนนี้ก็คืนนะครับ ไอ้เหี้ยตอนบ่ายกูแหกปากแล้วครับเนี่ย เบอร์ 9ในตำนานนะผม บาติโกบาติสตูต้า ลูกพี่อะไรครับ เชฟโรดี้ ให้มาที่สายโรเบโตคาร์ลอส โลเรนโซ โอเคครับ ยังได้ลูกทุ่มอยู่นะผม ยาเมา แทงมาลูกนี้ครับโอ้โหบาติสต้าล้ำหน้าไปแล้วครับ แม่ แค่ขึ้นเกมทางขวาเนี่ยผมได้2ลูกแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหแล้วเหมือนจะกดออกเลยครับ โอ้โหเจอบาติสตูต้ากูเข้าไป แม่ โอ้แค่นี้เราไม่ต้องสาธยายความโหดแล้วนะครับผม ทุกคนก็โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ กูสัตว์โม้เฮ้ยกูนึกว่ากดออก โอ้โห กูกำลังจะโม้เลย ตัวไอ้เหี้ยแม่ มาครับต่อ โอ้กูกำลังจะสาธยายความโหดของบาติสตูต้า <laughs> กูจะรู้อะไอเวน โอ้โหแล้วอะไรของมึงเนี่ยกองหลังเฮ้ย ซาลิบา โอ้โหขอดูชัดๆครับ โอ้โหซาลิบาปิดตัวอะไรเนี่ย เปลี่ยนออกแม่งไงสัตว์เอ้ย เฮ้ยมันค้างวะ มันแหลกๆวะเนี่ย เอาฟันไดเข้ามาไป ซาลิบาไปซะ ไปไหนก็ไปไปโอ้ยวันนี้อุตส่าห์ฟิตให้ลงนะผม แม่ทำกันได้ลงคอ บาติสตูต้าอุตส่าห์ขึ้นนำ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเอาแฮตทริกก็ได้ โอ้ยดีเคนไลไม่ไปลงเกินนะเว้ย ดิโก้ฟอรัน มาแล้วฟอรันจะไปไหนโอเคครับยังได้ เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับผมเขียวเลยฮะ เกอร์ให้มาที่ ริวันโด ซ้ายครับที่เตโอ แล้วโอ้โหนึกว่าโล่งๆครับยังมีตัวปิดไว้อยู่ฟอร์รัน ขึ้นหลังมาครับ คาร์ลอสแล้ว โรเลนโซโอเคครับได้อยู่ โดนตัดครับโรเลนโซให้มาที่เดงคินไลท์เอาแล้วบาติสตูต้าลูกนี้ครับ โอ้โหคอติก แม่งใจหนึ่งก็กดไปแล้วไงเอาได้อยู่ครับ มาแล้วครับคอสติกลูกนี้โอ้โหกดรับม่วงทำไม คานุกูโอ้โหเกือบครับ กดหลอดม่วงไปเมื่อกี้ แต่ไปแปรน่าจะเข้าอยู่ครับเนี่ย เชียร์เลวันโด มุมไม่ถนัดซะเลย อย่าเมาแล้วกัน เปิดดีอยู่ โอเคครับยังได้ลูกทุ่มอยู่นะ แหมครึ่งแรก ครับผมโดนตีเสมอได้ เริ่มเครียดเริ่มเครียด ปาวา เคฟเดเคอายาวขึ้นมา ลูดิเกอร์ คาร์ลอส มาที่โรเลนโซ เคครับออกไปครับลูกนี้ เฮ้ย เอาละครับบาติสตูต้า จ่ายสวยๆนี่โอ้เอา โอ้แล้วแอนาล็อกมึงโอ้ AI มึงไม่ปรับไปให้กูเป็นตัวที่มันอยู่โกโล่งๆแล้ว โอ้โหมึงเอากูให้แค่มงเนี่ยคอติกเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้แล้วบาติสตูต้าจ่ายย้อนหลังครับผม ให้มาเหมือนจะเป็นลิบันโดหรือคาคาโนกูนะครับเมื่อกี้
Announcement today that Gabriel
โอ้แล้ว AI เขาไปให้เราเป็นตัวนั่นไงเป็นตัวโหม่งนะครับผมตัวแรกนะครับผม เสียดายไป ไม่เป็นไรครับ บาติสตูต้าเราคืนง่ายอยู่แล้วนะครับผม กาเบรียล บาติสตูต้า ลงเล่นหนึ่งเกมนะครับผมเกมเมื่อกี้นะครับ เกม อันนี้เป็นร่างอะไรวะ ฟิออเรนติน่าปี 94-95 นะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อขึ้นหลังกันนะครับผม ไปครับเป๊ะ รอเลยครับพี่ เคียบมาที่โรดี้ อ้าวอย่างนี้หวานเจี๊ยบแล้วเนี่ย ไหนๆก็ขอแฮตทริกแล้วกัน โอ้โหเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ครับผมให้ ยาวขึ้นมาครับ ปาบาตัดไปได้แล้ว ดิวันโดชิวับชิวับ โอเคครับได้อยู่คอตติกแล้วเปิดโมงขึ้นไปแล้วคาฮานุกูลยิงโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้เหลือจะเชื่อครับมึงยิงอะไรเนี่ยคาฮานุกูล ลูกตั้งเตะครับผมจากเดวิดเดเคอา โอ้โหในเป็นร่างของฟิออนะครับผม รออะไรลูกพี่ สงสัยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับผม แอบเจ้านายเล่นแล้วหรือขายมึง ขายหมูทะปะเนี่ย หรือมึงขายลูกชิ้น หรือขับวิน ยังไง ก็ต้องมารอมึงกดอีก เอาละฟอรันเหมือนจะหลุด เหมือนจะหลุด เฮ้ย เสียวเสียวเสียว บาติสตา เอาหมงมาแล้วครับที่เด็กยะลา เด็กยะลาเด็กยะลา ขวาไปครับที่คิมมิดคนดีคนเดิมแล้วเปิดโหม่งเข้ามาคอสติกลูกนี้โอ้ไม่ได้ครับ เอ็มบัปเป้ให้ซ้ายมาที่โรเลนโซ เปเรกินี โอเคครับ มาติอุด ให้มาที่คอสติก ไปที่ริบันโดแล้วโอ้โหมันจะล้ำหน้าผมเมื่อกี้ บาติสตูต้าเลยกลับเข้าไลน์นะครับผมแม่งเท ส่งไปพอดีนะครับ ออกไปแล้วครับบาติสตูต้าลูกนี้ครับลูกไฟโอ้โห ติดมือนะเดนะผมแม่ ยังเซฟไว้ได้นะครับผม หลวงพี่เดวิดวัดเดจีอาร์ นี่แหละสูตรนี้สูตรเตี๋ยว คิมมิดโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเมาอย่าเพิ่ง ใจเย็นน้องชาย เปิดมาลูกนี่โอ้โหหม่งตรงกรอบไม่เป็นหรอวะ โอ้แล้วอะไรของพี่เนี่ย หรือมึงตอบแชทแฟนมึงเนี่ย เอาไปแล้วครับ ริบันโดจ่ายมาที่คอสติก ชอบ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  มาที่เตโอแล้วยาวโอ้โห ผมจะให้ชาวโนกูเมื่อกี้พี่ชายแล้วอูริบันโด บอลจากไหนไม่รู้ครับเข้าตีนเฉยเลยแล้วยิงไปเลย แม่บอลโคคิกจากไหนไม่รู้นะผมเข้าตีนเฉยแล้วยิงเลย มาครับที่โรดี้ มาทิอุส เอ็มปาเป้เอ็มปาเป้แล้วลูกนี้โอ้โห กูตูนตีเสมอง่ายวะ <laughs> แปลกดีเหมือนกัน ไปมาทิอุส มาดูซ้ายมาที่ฟิลิปคอสติก แทงกลางมาโอ้โหไม่ได้ครับ เอาแล้วคอสติกเปิดมาบาติสตูต้าครับแฮตทริกไปแล้วครับบาติสตูต้า โอ้โหเหลือเชื่อครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมแม่งแทงหลุดเลย <laughs> 4-3 ครับแมตช์นี้ อะไรมันจะดูเดือดขนาดนั้น กูต้องมารอมึงอีกนะพี่ มึงรออะไรเนี่ย เอามาโรดี้ โรดี้มาที่ฟอรันและปาเป้ไปไหนเดอะบอย แทงปาเป้อ้าวเคลียร์เคลียร์ครับเคลียร์ เคลียร์เดียวเคลียร์เดียว ปาวา โอ้มันนึกว่าคอติกจะตัดได้เมื่อกี้ เฮ้ยปาเป้หลุดปาเป้หลุด อย่าปล่อยมันไปอย่าปล่อยมันไป เดอะบอย มาที่ฟอรันแล้วปาเป้คืนมาที่ฟอรันแล้วเตโอสวยงามครับ ลูกนี้ให้ มาแล้วบาติสตูต้าไปหลบหลังฟันได้เฉย โรดี้
There will be 5 minutes added time.
ชุบนี่นี่เคียวเลยเฮ้อ นี่นี่ไงหลวงปู่เคียว ไม่ใช่เคียวโรลี่แต่เป็นเคียวเลเฮอร์ มาแล้วครับคอสติกคอสติกลูกนี้ครับบาติสตูต้าซ้ำไม่โอ้โหมงตรงอยู่ครับแต่ว่า โอ้โหเหมือนครั้งนี้จะออกจริงครับผม เนี่ยมึงหลายครั้งแล้วเนี่ย มึงเน็ตไม่ดีหรืออะไรเนี่ยโอ้ยกูจะท้อ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ชนะนะผมชนะใสๆนะครับ บาติสตูต้าก็แฮตทริกไปนะผม สำหรับบาติสตูต้าผมก็ไม่ต้องสาธยายความอะไรมากนะผมเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า ตึงขนาดไหนนะผมโอเคครับคลิปหน้าก็ไปดู ตัวอื่นนะครับผมนะ